MAD บทที่สามสิบแปดคนขี้ขลาด ยาซูยืนอยู่ต่อหน้าพาโนที่ร่างกายเหลือแค่ครึ่งตัว ยาซูค่อยๆกลายร่างกลับไปเป็นมนุษย์ ด้วยร่างกายที่ดูอ่อนล้า เสียงเหนื่อยหอบที่ดังฟืดฟาด ยาซูจ้องไปที่พาโนพร้อมถามขึ้นมาว่า อยู่ไหน แกซ่อนพวกนั้นอยู่ไหน พาโนในสภาพที่ร่างกายบอบช้ำ แต่สายตาของเธอมองไปที่ซ่อนของกีอุด ยาซูใช้มือกดหัวพาโน พูดมันออกมา ไม่ ไม่ พาโนตะโกนออกมา จอห์นมองเห็นภาพตรงหน้า แต่เขากลับสั่นกลัว ความคิดต่างๆไหลเข้ามาในหัว แกทำอะไรน่ะ ไปช่วยอาจารย์แกซะ เออไอสัตว์เอ้ยมึงรออะไร รอเขาส่งการ์ดเชิญเหรอโธ่จอห์น เอาจริง ผมนี่หงุดหงิดกับพี่จอห์นมากเลย ตอนนี้ความคิดในหัวของจอห์นกำลังตีกัน ถ้าแม้แต่อาจารย์ยังสู้มันไม่ได้ ฉันก็คงแค่ไปตายเปล่า การตัดสินใจที่ถูกต้องคืออะไร ถ้าฉันหนีไป ใครจะปกป้องทุกคน ฉันต้องช่วยเธอ เข้าไปเลย ฉันต้องช่วยเธอ สู้สิวะ ฉันต้องช่วยเธอ ฉันต้องปกป้อง ลิลลี่กับบ๊อบ กลัวมาก กลัวโคตรๆกลัวสุดๆ ในขณะที่จอห์นกำลังคิด น้ำตาก็เริ่มคลอเบ้า เหงื่อเริ่มไหลอาบแก้ม ทันใดนั้นบาจิโร่วิ่งพุ่งไปหาพาโน เขาใกล้ที่จะถึงเธอแล้ว ตุ้ม ยาซูใช้หางฟาด จนบาจิโร่กระเด็นออกไป ตอนนี้พรรคพวกของยาซูได้ตามมาสมทบแล้ว ซีเรียสรีบเข้าไปดูยาซู พาโนตะโกนเรียกพ่อของเธอ ดูนั่นสิ เขากำลังปราบเทพเจ้าที่ล่มสลายจนอยู่หมัด ผู้กลืนกายคนสุดท้ายที่กินเผ่าพันธุ์เดียวกัน ไม่เคยมีพลังขนาดนี้ ไม่น่าแปลกใจ แน่นอนอยู่แล้ว ลอร์ดยาซูอยู่ในระดับที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง โคบอทพูดด้วยความภาคภูมิใจ ซีเรียสบอกให้ยาซูเข้มแข็งไว้ อย่าปล่อยให้ตัวเองถูกกลืนกิน ฉันไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไร ก่อนที่จะเหลือบมองไปที่บาจิโร่ งั้นผู้ชายคนนี้ก็คือพ่อของเธอ ยาซูขอให้โคบอทออกตามหาพวกที่เหลือ ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ฉันเอง โคบอทรู้ตำแหน่งที่ซ่อนของกีอุดแล้ว มันรีบพุ่งเข้าไป ตุ้ม มันใช้หางทำลายที่ซ่อน ทุกคนที่หลบซ่อนอยู่ต่างตกใจ เจอตัวแล้ว ขณะที่ทุกคนกำลังสิ้นหวัง จอห์นยืนอยู่ต่อหน้าโคบอท แกกำลังตัวสั่น แม่งรู้ ที่สั่นไม่ได้กลัวนะ พี่สั่นสู้มา จอนพุ่งเข้าไปหา โคบอทใช้หางจับจอนไว้ แล้วง้างหมัดชกไปที่จอน จอน จอน จอนล่วงไปละ นี่กูคาดหวังอะไรกับพี่จอนวะเนี่ย โคบอทใช้เท้าเหยียบจอนแล้วสั่งให้หยุด ซีเรียสได้พูดขึ้นมา พวกเจ้าทุกคนคือสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายที่รับใช้เทพที่ล่มสลาย พวกเจ้าทุกคนต้องถูกชำระล้างเพื่อประโยชน์สุขของโลก เราจะพาพวกเจ้าทุกคนไปยังวิหารของเราเพื่อทำพิธีชำระล้าง อย่าคิดทำอะไรโง่ๆ ถ้าขัดขืนฉันจะฆ่าผู้หญิงคนนี้และพ่อของเธอ บาจิโร่ได้กล่าวคำขอโทษออกมา ฉันขอโทษด้วยนะ ทุกคน ลินลี่ทนไม่ไหวได้โวยวายออกมา หยุดเสียที พวกเราผิดอะไรถึงต้องมาเจอแบบนี้ เลิกมาวุ่นวายกับพวกเราด้วยเรื่องที่พวกแกกุขึ้นมาได้แล้ว พวกแกต้องการอะไรกันแน่ หุบปากไปซะ เจ้าผู้ที่ถูกครอบงำ ภารกิจของเราเป็นภารกิจศักดิ์สิทธิ์และสูงส่ง อย่างพวกแกไม่มีวันเข้าใจ ต่อมาสมาชิกของคริสตจักรขี่รถลากเข้ามา พวกมัน standby รออยู่ใกล้ๆ และซีเรียสเป็นคนยิงพลุสัญญาณเรียกให้ออกมา พวกมันนำสัตว์เป็นๆเพื่อมาเป็นอาหารให้กับพวกยาสู โคบอทไม่รอช้า รีบสวาปามเข้าไป ทำให้ร่างกายได้รับการฟื้นฟู หนึ่งในสมาชิกนำสัตว์เป็นๆไปให้ยาสู แต่ยาสูปฏิเสธ และให้พาเหล่าเทพที่ตกสวรรค์และผู้ติดตามขึ้นรถม้า ซีเรียสออกคำสั่งให้ทุกคนขึ้นรถเกวียน แต่บางคนกลัวจนวิ่งหนี แต่ก็ถูกหางของโคบอทรัดคอไว้ แกคิดจริงๆเหรอว่าจะหนีได้เจ้าโง่ สงสัยพูดอย่างเดียวคงไม่พอ ซีเรียสหันไปพูดกับอันดา ทำให้มันทรมานที ไม่ อันดาปฏิเสธ อะไรนะ ฉันไม่มีพลังอะไรเลย และฉันก็ยังโยนตัวเองเข้าไปในการต่อสู้ระหว่างพวกตัวประหลาดอย่างพวกแก แค่นั้นก็น่าจะเพียงพอแล้ว ฉันพอแล้วกับการต้องทนเรื่องไร้สาระของแก ซีเรียสเหมือนโดนหักหน้า หุบปากแล้วทำตามฉัน อยู่ๆยาสูก็เรียกชื่ออันดา แล้วรีบวิ่งเข้าไปหา แกหายหัวไปไหนมา ทำไมถึงทิ้งฉันไป ซีเรียสถึงกับทำหน้างง มึงยังไม่หายหลอนอีกเหรอเธอยาสู ยาสูเริ่มพูดไม่รู้เรื่องอีกครั้ง แกเห็นสนิมแล้วใช่ไหม นั่นคือเหตุผลที่ฉันเคยเตือนแกเรื่องปลา ระวังตอนเปิดปิดด้วย อันดามองด้วยสีหน้าเรียบเฉย เห็นได้ชัดว่าเขาเสียสติไปแล้ว อันดามองยาซูพร้อมจับดาบไว้แน่น ก่อนที่จะได้ทำอะไร ซีเรียสเข้ามาผลักอันดา ถอยไป ไม่เป็นไร ลอร์ดยาซู ผมอยู่ตรงนี้ ข้างๆคุณ แกน่ะ รีบทำตามคำสั่งซะ ไอ้สกปรกที่ถูกครอบงำ โคบอทห้าม และให้ซีเรียสใจเย็น ท่าทีแบบนี้ของเขา มันก็เป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร อยากให้ฉันหักขาพวกมันทั้งหมดเลยไหม ถ้าแบบนั้นพวกมันจะได้ไม่ต่อสู้ ซากิลุกขึ้นมา เธอได้บอกกับพวกมันว่า หยุด ไม่มีใครขัดขืน พวกเราจะทำตามที่คุณบอก งั้นเหรอ ดูเหมือนว่าแกจะเป็นรายแรก ซากิหน้าเสีย ผู้คนเริ่มตื่นตระหนก มือของจอนจับขาข้างหนึ่งของโคบอทไว้ หืม อะไร อยากไปเยี่ยมหมอเหรอหืม อย่า แกแค่ยืนดูฉันอยู่ตรงนั้นแหละ นี่คือการลงโทษของผู้ที่ดูหมิ่นพระเจ้า โคบอทเดินตรงไปหาพวกของกีอุด จอนพยายามตะโกน หยุด อย่า ตูม หางของโคบอทถูกโจมตีจนขาดกระจุย จอนกำหมัดเตรียมโจมตี แต่ว่าตูม จอนถูกหางฟาดเข้าที่ลำตัว ร่างปลิวไปกระแทกกับหิน ยาซูคือคนที่ใช้หางฟาดจอน เมื่อกี้มันอะไรน่ะ แค่ชั่วขณะเดียว พลังของเทพที่ตกสวรรค์นั่น มันพุ่งขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ถ้าฉันไม่หยุดเขาไว้ เขาคงฆ่าโคบอทไปแล้ว ไม่สิ ฉันคงแค่คิดไปเอง สงสัยการกินเนื้อพวกเดียวกัน จะทำให้ประสาทสัมผัสของฉันรวนไปหมดแล้ว ดูเหมือนว่ายาซูจะสัมผัสได้ถึงพลังของจอน จนร่างกายตอบสนองออกไปแบบอัตโนมัติ ซีเรียสอาสาที่จะไปจับตัวจอน แต่โคบอทห้ามไว้ เขาจะเป็นคนไปจัดการเอง และให้ซีเรียสพายาซูกับพวกกีอุดกลับไปที่วิหาร แน่ใจนะว่าจัดการคนเดียวได้ ซีเรียสเอ่ยถาม ซึ่งโคบอทก็มั่นใจว่าจะจัดการได้ แถมยังดูถูกจอนที่แปลงร่างเต็มตัวยังไม่ได้ ไม่ต้องห่วงฉันจะตามหลังไปติดๆ ซีเรียสสั่งให้อันดาไปกับโคบอท แต่โคบอทไม่ต้องการ คุณกำลังรับมือกับเทพที่ตกสวรรค์กันไว้ดีกว่าแก้ เมื่อทั้งหมดตกลงกันได้ โคบอทรีบพุ่งไปหาจอน อันดาเดินตามไปแบบเงียบๆ ซีเรียสหันมาสั่งทุกคน เอาล่ะพวกแก ขึ้นรถมาได้แล้ว มุ่งหน้าสู่ที่หลบภัย ทุกคนต่างสิ้นหวัง ภาพจะตัดมาที่จอน ไม่ ฉันทำไม่ไหว ฉัน ฉันเอาชนะเขาไม่ได้ ฉันควรทำยังไงดี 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 จอห์นที่สิ้นหวังใช้มือกุมหัวและเรียกชื่อของเอมมา จอห์นตระหนักได้ทันที เขาผ่านเรื่องราวมามากมาย แต่เขายังคงร้องไห้ ขอให้น้องสาวที่เสียชีวิตไปแล้วช่วยเขา ตุ้ม จอห์นเอาหัวโขกกำแพง เรียกสติตัวเองอีกครั้ง หมดเวลาเศร้าได้เวลาตั้งสติ จอห์นปลุกใจตัวเองให้ลุกขึ้นสู้ แกอยากจะผ่านนรกของการสูญเสียทุกสิ่งไปอีกครั้งหรือไง ถ้าแค่นั้นยังทำไม่ได้ ก็ล้มตัวลงนอนแล้วตายไปซะ ตู้ม โคบอทโผล่มาอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว ถึงแม้ว่าจอห์นจะกลัวจนแขนสั่น แต่เขาก็ยังเดินหน้าไปหาโคบอท ฉันไม่ใช่เอมม่า ฉันไม่ใช่บ๊อบ ฉันไม่ใช่อาจารย์ แต่ฉันต้องทำสิ่งนี้ให้ได้ จอห์นย้อนคิดถึงตอนที่เขาคุยกับพาโน พาโนได้เล่าถึงอดีตที่เขาสูญเสียแม่ไป แม่ของเธอถูกฆ่าโดยพวกมนุษย์ ในตอนนั้นเธอมีพลังแล้ว ถ้าเธอจัดการพวกนั้น เธอคงช่วยแม่ไว้ได้ แต่มันคือการต่อสู้และการฆ่าครั้งแรก เธอกลัวจนตัวแข็งไปเลย เราจะรู้ว่าทางเลือกไหนถูก ก็ต่อเมื่อเรื่องราวมันจบลงไปแล้ว แต่ฉันรู้ว่าฉันควรเลือกที่จะสู้ สักวันหนึ่งจะมีช่วงเวลาที่นายต้องเลือก เมื่อเวลานั้นมาถึง มันขึ้นอยู่กับนาย สู้หรือยอมแพ้ ถ้านายเลือกที่จะสู้ จงเตรียมพร้อมที่จะทำให้มือของนายสกปรก ยอมรับความกลัวของนาย และมีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมัน ตัดมาที่ปัจจุบันดูเหมือนว่าจอห์นเตรียมพร้อมจะต่อสู้แล้ว ดวงตาเปล่งประกายในความมืดด้วยความมุ่งมั่นที่เพิ่งค้นพบ บอกเลยตอนนี้คือขัดใจขัดใจผมมาก ความขี้กลัวของพี่จอห์นคือเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ว่าจะตั้งแต่เจริโคมาจนถึงปัจจุบัน ตอนจบ part ที่แล้วผมก็เพิ่งบอกไปว่า หวังว่าพี่แกจะไม่ยืนเอ๋อกลัวจนก้าวขาไม่ออกนะ ไม่ใช่แค่ก้าวขาไม่ออก แม่งไม่ขยับเลย นิ่งเป็นรูปปั้นเลยสัตว์ และบาจิโร่ที่พุ่งเข้าไปช่วยพาโน จนพวกยาซูรู้ที่ซ่อน อันนี้เข้าใจได้ เพราะตรงหน้าคือลูกสาว ต่อให้สู้ไม่ได้ก็ต้องออกไป สุดท้ายเลยคือแม่มันไส้ไอโคบอทกับซีเรียสมาก ตอนแรกโดนกระทืบจนตาเหลือก ชวนให้ไอหลอดหนีอยู่เลย พอตอนนี้แม่งทำเก่ง แต่บอกเลยโคบอทเตรียมเป็นโคขุนได้เลย เพราะจอนดูละแม่งเอาแน่ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ